การเลี้ยงควายในภาคอีสานของประเทศไทย เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่สำคัญ ด้วยสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศที่เหมาะสม ทำให้ภาคอีสาน เป็นภูมิภาคที่มีการเลี้ยงควายมากที่สุดในประเทศ ประโยชน์ของการเลี้ยงควายในภาคอีสาน แม่น การใช้แรงงาน ควายถูกใช้ในการไถนาและลากจูง ซึ่งเป็นแรงงานสำคัญในเกษตรกรรม 2. การผลิตน้ำนมและเนื้อ ควายเป็นแหล่งของน้ำนมและเนื้อที่สำคัญ โดยเฉพาะในครัวเรือนชนบท 3. ปุ๋ยธรรมชาติ มูลควายเป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ดี ช่วยปรับปรุงคุณภาพดิน 4. การอนุรักษ์วัฒนธรรม การเลี้ยงควายมีความเกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น งานบวชนาค งานบุญบั้งไฟ กระบวนการเลี้ยงควายในภาคอีสาน 1. การคัดเลือกพันธุ์ เลือกควายที่มีสุขภาพดี และมีลักษณะที่เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น ความแข็งแรง 2. การจัดการอาหาร ควายต้องการอาหารที่มีคุณภาพ เช่น หญ้าและพืชอาหารสัตว์ การให้อาหารเสริมในบางช่วงเวลาช่วยให้ควายมีสุขภาพที่ดี 3. การจัดการที่อยู่ ควายควรมีที่พักที่สะอาดและปลอดภัย ป้องกันโรคและการบาดเจ็บ 4. การดูแลสุขภาพ ตรวจสุขภาพควายอย่างสม่ำเสมอและฉีดวัคซีนป้องกันโรค ปัญหาและความท้าทาย 1. การขาดแคลนทรัพยากร บางพื้นที่อาจขาดแคลนอาหารและน้ำสำหรับควาย 2. โรคและศัตรูพืช ควายอาจป่วยจากโรคหรือศัตรูพืชที่ต้องมีการจัดการอย่างดี 3. ปัญหาทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงของราคาผลิตภัณฑ์จากควายอาจส่งผลกระทบต่อเกษตรกร การเลี้ยงควายในภาคอีสานมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น จึงควรมีการส่งเสริมและสนับสนุน เพื่อให้การเลี้ยงควายเป็นไปอย่างยั่งยืน การหว่านแหหาปลาเป็นวิธีการหาปลาแบบดั้งเดิม ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน ซึ่งมีแหล่งน้ำธรรมชาติหลายแห่งที่เหมาะสมกับวิธีการนี้ อุปกรณ์และขั้นตอนการแหหาปลา อุปกรณ์ 1. แห แหทำจากเชือกหรือไนลอน ถักเป็นตาข่ายที่มีรูขนาดเล็กเพื่อจับปลา 2. ตะกั่วถ่วงน้ำหนัก ติดอยู่ที่ขอบแหเพื่อให้น้ำหนักและจมน้ำเร็วขึ้น 3. เชือกสำหรับควบคุมแห ใช้เพื่อควบคุมการหว่านและการเก็บแห ขั้นตอน 1. การเตรียมแห ตรวจสอบแหให้อยู่ในสภาพดี ไม่มีรูร้าวหรือตาข่ายขาด 2. การเลือกสถานที่ เลือกแหล่งน้ำที่มีปลาชุกชุม เช่นลำคลอง ทะเลสาบ หรือแม่น้ำ 3. การหว่านแห
บาทนะ
ยืนในน้ำที่ลึกพอประมาณ ใช้มือขวาจับส่วนบนของแห และมือซ้ายจับส่วนล่างของแห โยนแหออกไปลักษณะคล้ายพัดลม เพื่อให้แหกางออกเป็นวงกว้าง 4. การดึงแห รอให้แหจมน้ำและตะกั่วถ่วงน้ำหนักถึงก้นน้ำ ดึงแหกลับมาพร้อมกับปลาในแห ข้อดีของการหว่านแห 1. ง่ายและรวดเร็ว สามารถจับปลาได้ในระยะเวลาสั้น 2. ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม วิธีการนี้ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมใต้ท้องน้ำ 3. สามารถใช้ในแหล่งน้ำตื้น เหมาะสำหรับการหาปลาในแหล่งน้ำตื้นหรือน้ำที่มีความลึกไม่มาก